เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาแนะนำชุดสำหรับออกเดทกับฝรั่งนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเดินเข้ามาในสายฝอเนาะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูก่อนว่าฝรั่งเขานัดเราที่ไหนนะคะ เขานัดเรากลางวันหรือกลางคืน เราต้องดูกาลเทศะด้วยเนาะ การที่เราจะแต่งตัวเนี่ย อย่างที่กุ้งบอกไว้ ก่อนหน้านี้กับคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเราต้องสำรวจตัวเองว่าเรามีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนนะคะ ถ้าเรามีจุดเด่นเราก็ดึงมันออกมาใช้เพื่อที่จะให้เราดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เพิ่มเสน่ห์ให้เรามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีจุดด้อยตรงไหนเนี่ยเราก็ซ่อนมันไว้เนาะ อย่างสมมติตัวกุ้งเองนะ กุ้งสำรวจเนาะว่ากุ้งมีจุดด้อยตรงไหน กุ้งจุดด้อยที่ไม่มั่นใจเนี่ยก็คือตรงหน้าที่กุ้ง เป็นคนข้างเป็นคนค่อนข้างมีแก้มนะคะ กุ้งก็ต้องปล่อยผม มาปิดไว้เนาะ เพราะว่า ถ้ากุ้งมัดผมรวบตึงเข้าไปเนี่ย ยิ่งจะเห็นแก้มชัดเนาะ เห็นเลยว่าเราหน้ากลม ทำให้เราไม่มั่นใจ แล้วก็ ถ้ากุ้งมัดผมเนี่ยตรงตรงหน้าผากกุ้งเนี่ยจะค่อนข้างกว้างเนาะ กุ้งก็เลยเลือกที่จะปล่อยผม เพื่อที่จะปกปิดตรงนี้ได้นะคะ เนาะ แล้วก็จะทำให้เราดูหน้าแคบลงมาเนาะ หุ่นกุ้งเนี่ยจริงๆกุ้งไม่ใช่คน อ้วนอะไร แต่หุ่นกุ้งก็ไม่ใช่ว่าจะหุ่นดีอะไรนะคะ คือโอเคหุ่นกุ้งมันก็พอดีแหละ แต่เราไม่ได้มีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรมากมาย ก็เลยต้องเลือกเสื้อผ้าที่มันจะทำให้เรา เหมือนช่วยทำให้เราดู หุ่นดีขึ้น ดูสูงขึ้น เพราะเราตัวเล็กเนาะ กุ้งสูงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนนะคะ แล้วก็น้ำหนักแค่สี่สิบกิโลเนาะ ค่ะ ถ้าใครที่หุ่นคล้ายกุ้ง ตัวเล็กเหมือนกุ้ง ถ้าเกิดว่าคุณยังหาสไตล์การแต่งตัวของตัวเองยังไม่เจอนะคะ จะแต่งตัวลอกเลียนแบบกุ้งก็ได้เนาะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก่อนอื่นกุ้งจะบอกก่อนว่าจริงๆกุ้งไม่ได้แต่งตัวเก่งอะไรนะคะ แต่กุ้งก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัว บางทีก็แต่งออกมาก็ดูดี ค่อนข้างดูดีในระดับหนึ่ง แต่บางทีแต่งออกมาก็ดูตลกนะ <laughs> ยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยกุ้งก็อยากจะเอารูปภาพ สไตล์การแต่งตัวที่กุ้งจะมาแนะนำเนี่ย อยากจะเอามาจากในเน็ตมากกว่าเนาะ เพราะว่าเขา เหมือน เขาจะมีเสื้อผ้าหน้าผม ผมอะไรอย่างเงี้ย เครื่อง เครื่องประดับทุกอย่างมันดูลงตัวอยู่แล้วเนาะ มันจะทำให้เห็นภาพมากขึ้น แล้วก็การแต่งหน้า คือก็สำคัญกับชุดด้วยนะ มันต้องเข้ากันนะคะ คือมัน คือทุกอย่างมัน มันลงตัวไว้แล้ว อยากจะเอามาจากเน็ตนะ แต่ว่า ด้วยความที่ตอนเนี้ยกฎของ YouTube มันเยอะมากยิ่งขึ้น ก็เลยไม่สามารถที่จะเอารูปภาพของชาวบ้านมาใช้ได้เนาะ เพราะว่ามันจะติดเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ กุ้งโดนมาแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ ไม่อยากที่จะโดนอีกนะคะ ค่ะ ก็เลยจะเอาเสื้อผ้าของกุ้งเองเนี่ยที่กุ้งมีอยู่ แล้วก็การสไตล์การแต่งตัวของกุ้งที่กุ้งแต่งอยู่ในณปัจจุบันเนี่ยมาแนะนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหนดี หรืออาจจะแบบเป็นเดทแรกกับฝรั่ง ก็เลยไม่รู้ว่าต้องแต่งตัวแบบไหนดีนะคะ อ่ะ กุ้งลืมบอกไปค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณตัวเล็กเหมือนกุ้งนะคะ แนะนำว่าเดทแรกเนี่ยใส่รองเท้าส้นสูงจะดีกว่าค่ะ เอาแบบสูงที่ตัวเองพอรับไหวนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องถึงกับสี่สาห้านิ้ว ไม่ต้องนะคะ เอาแบบสองนิ้ว สามนิ้ว หรือสามนิ้วครึ่ง ถ้าคุณไหวเนาะ เอาแบบที่คุณไหวนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขาค่อนข้างที่จะตันขาดูสั้นกว่าตัวอะไรเงี้ย แนะนำว่าใส่รองเท้าที่มันเป็นส้นเข็ม มันจะทำให้เราดูโปร่งยิ่งขึ้น ดู ดูขาเรียวมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าไปใส่รองเท้าส้นตึกเนาะ มันจะทำให้เราดูขายิ่งตันเตี้ยเข้าไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าชุดแบบไหนบ้างที่กุ้งเอามาแนะนำเนาะ
คลิปนี้กุ้งจะมาแนะนำแค่ชุดนะคะ การแต่งหน้ากระเป๋ารองเท้า เครื่องประดับจะต้องเข้ากับชุดด้วยนะคะ ยังไงหาเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตเนาะ ชุดนี้ใส่เดทตอนกลางวันได้นะคะ เพราะว่าใส่คู่กับยีนเนาะ จะออกแอบแนวเซ็กซี่นะคะ ชุดนี้เหมาะกับนัดเดทที่ร้านอาหารนะคะ ควรจะใส่รองเท้าสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็กระเป๋าจะเป็นสีครีมหรือว่าสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ สร้อยควรจะเป็นสร้อยคอเล็กๆพอ ส่วนชุดนี้เหมาะกับเดทกับหนุ่มที่ค่อนข้างดูท่าทางภูมิฐานนิดนึงนะคะ ถ้าเขาทำงานดีเนาะ แนะนำใส่ชุดนี้ในการเดทกับเขานะคะ จะเป็นร้านอาหารหรือไปดื่มกาแฟหรืออะไรกันก็ได้ ชุดยีนชุดนี้เหมาะกับงานกลางวันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณ ไปกินไอติม ไปเดินเล่นอะไรกันประมาณนี้นะ กุ้งแนะนำชุดนี้เนาะ กุ้งเคย มีหนุ่มฝรั่งมาเดินมาจีบกุ้งนะคะ ชุดนี้คู่กับรองเท้าสีน้ำตาลส้นสูง และกระเป๋าสะพายข้าง ชุดนี้ถ้าหนุ่มๆชวนไปดื่มหรือไปร้านอาหารตอนกลางคืน นี่ก็เหมาะนะคะ ได้อยู่เนาะ ชุดนี้นี่จะเป็นกลางวันก็ได้หรือกลางคืนก็น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่ากุ้งชอบใส่กลางวันนะคะ แล้วยิ่งด้านข้างเนี่ยดูอำพรางหุ่นให้เราดูหุ่นดีด้วยนะคะ ส่วนชุดนี้ใส่เดทได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ จะไปกินข้าวดูหนัง อะไรก็ได้แล้วแต่เลย เหมาะกับเดทกับวัยรุ่นมากๆเลยค่ะ ส่วนชุดนี้แนะนำว่าใส่เดทตอนกลางวันนะคะ เพราะว่ากุ้งใส่ตอนกลางวันมา ก็โดนหนุ่มๆจีบมาแล้วนะคะ เป็นพวกวัยรุ่นเนาะ นี่ค่ะ จะเหมาะกับเดทกับพวกวัยรุ่นมากกว่า ใส่คู่กับเสื้อคลุมที่เป็นจีนนะคะ เป็นยีนเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นสีฟ้าโทนสีเดียวกัน รองเท้าก็เป็นสี น้ำตาลนะคะ ส้นสูงจะสวยมาก แล้วก็กระเป๋าถือสีน้ำตาลเช่นเดียวกันค่ะ หรือจะเป็นสีครีมก็ได้เนาะ ส่วนชุดนี้จะแอบเซ็กซี่ตรงข้างหลังนะคะ เก๋ๆเนาะ กุ้งไม่ได้ใส่เสื้อซ้อนอะไรนะคะ แบบมาเป็นแบบนี้เนาะ ใส่คู่กับรองเท้าส้นสูงเนาะ แล้วก็กระเป๋าสะพายข้าง จะดูสวยน่ารักหุ่นเพรียวขึ้นนะคะ ส่วนชุดนี้กุ้งใส่เดทตอนกลางวันนะคะ ใส่สร้อยเส้นเล็กๆพอนะ แล้วก็กระเป๋าสีน้ำตาล แล้วก็รองเท้าสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะขึ้นรูปให้ดูที่กุ้งเคยใส่เนาะส่วนชุดนี้กุ้งแนะนำให้ใส่เดทตอนกลางวันนะคะ จะเป็นชุดกระโปรงรัดรูปยาว เลยเข่ามานิดนึงเนาะ ใส่คลุมกับเสื้อยีนก็ได้ค่ะ รองเท้าสีน้ำตาล กระเป๋าสีน้ำตาล ส่วนชุดนี้เดทกับตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ ช่วยอำพรางหุ่นให้เราดูสูงขึ้นเห็นไหมคะ เพราะว่ามันมีเส้นตรงด้วยเนาะ ข้างหลังก็เก๋ๆค่ะ ผูกโบให้ดูน่ารัก โชว์หลังนิดนึงนะคะ กระเป๋าสีดำ รองเท้าสีดำ เหมาะมากค่ะ ควรใส่สร้อยจี้เล็กๆพอนะคะ ส่วนชุดนี้เดทได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ แอบเซ็กซี่ตรงช่วงคอเห็นไหมคะ คือชุดนี้มีลูกเล่นตรงคอแล้วไม่ต้องใส่สร้อยนะคะ ให้ใส่ตุ้มหูแทน จะเป็นตุ้มหูเป็นวงก็ได้ค่ะ เนาะ ใส่กระโปรงบานเพราะว่าจะได้ดูหุ่นดีขึ้นนะคะ ดูขาเรียวยาวขึ้นเนาะ ส่วนชุดนี้กุ้งใส่ไปเดทตอนกลางวันนะคะ ใส่ไปกินไอติมไปเดินเล่นด้วยกันเนาะ กุ้งใส่กับรองเท้าผ้าใบนะคะ แต่ถ้าใครจะใส่กับรองเท้าส้นสูงก็ได้นะคะ เลือกให้เข้ากับชุดเนาะ ชุดนี้กุ้งยังไม่เคยใส่เดทนะคะ แต่ว่ากุ้งแนะนำว่าใส่เดทตอนกลางวันได้ค่ะ กุ้งเคยใส่คู่กับรองเท้า แต่แต่ว่ามีลูกเล่นนิดนึงนะ ใส่เดินคนเดียวหนุ่มๆมาเดินมาจีบนะคะ ชุดนี้เนาะ แล้วกางเกงก็ทำให้เราดูสูงด้วย ที่สำคัญไม่ว่ากระเป๋ารองเท้าเครื่องประดับทรงผมการแต่งหน้าต้องเข้ากันด้วยนะคะ
ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสมหวังในเดทแรกนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ